มากันที่ผลมวยโลกกันสักหน่อยแล้วกันนะครับ เมื่อวานเนี่ยหรือเมื่อคืนเนี่ยก็มีสามนักชกไทยเนาะขึ้นชกเออซึ่งก็ต้องบอกเลยว่าแม่ นักชกไทยแพ้รวดเลย แต่ก็มันมีคนที่ว่าต่อยแบบดีๆ น่าชื่นชมอยู่ก็มีครับ ขอบคุณผู้สนับสนุนช่อง แอท พี เอ เค ยี่สิบสี่ ต้องมีแอดนำหน้าด้วยนะครับ ก็เมื่อคืนนี้นะครับก็มีนักชกไทยเนี่ยชกที่ต่างประเทศสองคน แล้วก็ชกที่ประเทศไทยหนึ่งคน ก็เริ่มกันที่ที่ประเทศไทยก่อนแล้วกัน ก็คือดาวเหนืออีเกิลยิมสิงห์บังชาเนาะอันนี้ก็ใช้สีเสื้อใหม่ก็อย่างที่ทราบกันเคยเป็นถึงรองอันดับหนึ่งในสายของ ไอ บี เอฟ แล้วก็เคยได้ชิงแชมป์โลกมาแล้วซึ่งล่าสุดนะครับเจ้าตัวก็ขึ้นชกเมื่อคืนนี้กับนักชกจากประเทศฟิลิปปินส์ชื่อเรมาร์โซลิเดตแล้วก็ชกได้อย่างสนุกเลยนะแล้วก็เหมือนกับว่าจะดูดีกว่าด้วย แต่ว่าดาวเหนือเนี่ยมาโดนต่อยเข้าที่เข้าที่กระจับในปลายยกสี่เออแล้วก็กรรมการก็สั่งเบรกให้ให้พักอะไรสักแป๊บนึงแหละก่อนที่ว่าพอขึ้นมายกห้าเนี่ยกำลังดวลหมัดกันอยู่ดีๆเนี่ยดาวเหนือโดนโดนหมัดเออโดนหมัดลำตัวของทางด้านฟิลิปปินส์เนี่ยก็ร่วงลงไปในยกที่ห้าเลย ก็แววว่าจะโดนแถวๆลิ้นปี่แล้วมั้งแล้วก็ทรุดลงไปแล้วก็ไม่ลุกเลย ก็เรียกง่ายๆว่าถูกดอกนี้เอาไปก็คือทรุดนั่งยาวเลยเออนอนยาวเลยนับไปจนถึงสิบก็สุดท้ายก็นั่นแหละครับดาวเหนือก็แพ้น็อกไปในยกที่ห้าในการชิงแชมป์ที่ว่างเอเชียคอนติเนนตัลรุ่นเวลเตอร์เวทหรือว่าหนึ่งร้อยสี่สิบเจ็ดปอนด์เนาะเมื่อเมื่อค่ำคืนที่ผ่านมาครับส่วนอีกสองคนที่เหลือก็คือทางด้านก้องฟ้า ซี พี เอฟ รายนี้คือต่อยดีมากๆเลยนะก้องฟ้า ซี พี เอฟ เอาแปลว่าอย่างนั้นก็คือคู่นี้เป็นการชิงแชมป์ ดับเบิลยู บี เอ Gold รุ่นแบนตัมเวทหรือว่าหนึ่งร้อยสิบแปดปอนด์ก้องฟ้า ซี พี เอฟ เนี่ยได้นับสองยกนะก็คือได้ได้นับแปดได้นับแปดในยกที่ยกที่อะไรเนี่ยยกที่สองมั้งเออเออปลายยกแรกเออเออก็ได้ได้นับแปดเอ่อยกแรกสองนับ แล้วก็มาได้เอ่อนับยกห้าอีกหนึ่งนับก็รวมทั้งหมดสามนับ ก็เอ่อชกนักชกเจ้าถิ่นก็คือทางด้านมูฮัมหมัดวาซีมจากประเทศปากีสถานเนาะก็ร่วงลงไปทั้งหมดสามนับก็เป็นสองยก จริงๆแล้วอะคู่เนี้ยเอ่อถ้าจะว่ากันตามจริงอะก็คือคะแนนเนี่ยที่ออกมานี่คิดว่าอย่างน้อยนะก็คือต้องเสมอไม่ใช่เราแพ้นะแต่ว่าสกอร์ที่ออกมาเนี่ยเออคือสกอร์ที่ออกมาเนี่ยก็คือเขาให้เราแพ้เลยนะแพ้ขาดมีคะแนนหนึ่งแพ้ขาดด้วยก็คือหนึ่งร้อยสิบห้า หนึ่งร้อยสิบอันนี้คือถือว่าเรียกว่าขาดเลย แล้วก็มีอีกเอ่อสองเสียงที่เหลือที่เหลือก็คือชนะให้เขาชนะเนาะหนึ่งร้อยสิบสี่ต่อหนึ่งร้อยสิบเอ็ด สองเสียง ก็ปรากฏว่าเราแพ้ทั้งสามเสียงทั้งทั้งที่เกมการชกจริงๆอ่ะ นอกจากเราได้นับสองยกนี้แล้วใช่ไหมล่ะก็เท่ากับว่าอย่างน้อยนี่เราต้องมีคะแนนตุน ยกละสอง สองแต้ม สองแต้มถ้าไอ้ยกนั้นเขาคิดให้เป็น ยังไงอะยกละไอ้ยกแรกที่ว่าเราได้สองนับเนี่ยก็เท่ากับว่าสี่ สี่แต้มหรือว่าอย่างน้อยก็สามแต้มเท่ากับว่าคะแนนเราเนี่ยเราตุนเอาไว้เยอะมากๆเลยนะเออถึงแม้ว่าจะชกกันลากยาวถึงสิบสองยกเนี่ยแต่ว่าเรามีคะแนนตุนถึงห้า ห้าแต้มด้วยกันอะแต่คะแนนที่ออกมานี่มันน่าเกลียดเกินไปไหมอะเออมันมันมันค่อนข้างน่าเกลียดเป็นอย่างมากเลยนะเออทั้งทั้งที่มันน่าจะยังไงอะก็ก็คือสกอร์ที่ออกอะถ้าเขาชนะเราในยกที่เหลือทุกยกอะ มันมันก็ต้องออกยังไงว่าเดี๋ยวผมไปคิดใหม่ทีแล้วกันเออก็คือคู่นี้น่าเกลียดเป็นอย่างมากจริงๆแล้วเออเราควรจะชนะหรือไม่เต็มที่เลยอย่างสุดๆแล้วก็คือน่าจะเสมอนะไม่น่าเราไม่น่าจะแพ้เอออันนี้ก็คืออีกหนึ่งคู่แล้วก็อีกหนึ่งคู่เมื่อคืนนี้นะครับก็คือคู่ของกองจักรปอเปาอินก็ไปชกที่ประเทศปากีสถานร่วมรายการเดียวกันกับทางด้านก้องฟ้าแหละเจอกับนักชกจากประเทศอังกฤษชื่อ จิมมี่เคลลี่จูเนียร์ก็คู่นี้เราเล็กกว่าเขาค่อนข้างเยอะนะก็สู้ไม่ได้ด้วยประการทั้งปวงสุดท้ายแล้วก็ โดนนักชกจากประเทศอังกฤษ ชกตัดลำตัวแล้วก็เราก็ร่วงลงไปในยกที่สี่ก็นั่นแหละครับก็แพ้นกไปในยกที่สี่คู่นี้ก็เป็นการชิงแชมป์ มิดเดิลเวท เอ็น บี เอ แล้วก็ ดับเบิลยู บี เอ Asia South ที่ว่างมาครองเนาะก็ปรากฏว่านั่นนะครับฟิลิปไม่ใช่ฟิลิปปินส์ นักชกจากประเทศอังกฤษจิมมี่เคลลี่จูเนียร์ก็เอาชนะกงจักรปอเปาอินก็เท่ากับว่าเมื่อคืนนี้สามคนของนักชกไทยชกที่ประเทศไทยคนหนึ่งแล้วก็ชกที่ปากีสถานสองคนก็ปรากฏว่าเราแพ้รวดเลยนะเออแพ้รวดเลยแพ้นกทั้งสองคนแพ้นกสองคนแล้วก็แพ้คะแนนหนึ่งคนแต่ว่าก้องฟ้าคู่นั้นน่ะจะว่าไปเราก็โดนโกงก็ว่าได้ครับ